สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้องอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มานั่งฟัง เรื่องของอาจารย์อีกเก่าละมื้อนี้ไม่อาจารย์เว้าสู่ฟังมื้อนี้
ครับผม
อาจารย์ช่วยเรื่องใดครับ
อยากเล่าเรื่องเกี่ยวกับ เวลาคนสิตายเนี่ยครับ
อืม
วิญญาณมันสิออกไปก่อน
ครับ
ไปหม่องที่ปราสาทก่อน
หมายความว่าไงก่อนคนสิตายหรือคนหมายความว่าคนสิตายจังซี่ดวงวิญญาณจะไปก่อนจังซี่บ่
ครับคือ ผมอยู่วัดป่าเนาะมันเป็นที่ปราสาทื
อ ม
เป็นที่ปราสาทหม่องหันคือเผา นำกันหกหมู่บ้าน
ครับ
คันคนสิตายนี่
เออ
สิมีแนวแปลกๆเป็นนิมิตมาก่อนมันอยู่หั่นคือ
อื ม
เป็นต้นว่า ห่าลางเทื่อเสียงถ้วยเสียงชามอยู่ในครัวดังซวงเสียงซวงเสียง
โอ้
ตีหนึ่งตีสองนะ
เสียงที่บ่แม่นอัน คนหรือพระไปเฮ็ดแม่นบ่หรือเป็น
ครับ บางเทื่อผมย่างมาเบิ่งกับกุญแจก็ล็อกไว้อยู่กุญแจครัวน่ะ
เออ เออ
กุญแจครัวน่ะล็อกไว้
โอ้คล้ายๆว่าคันแม่นว่าชาวบ้านก็ว่าบอกเหตุล่วงหน้าจังซี่บ่อาจารย์
แม่นแม่น
แต่นี่มันบ่แม่นบอกเหตุแล้ว
บาดนี้เฮาย่างมาแล้วจั่งซี้ก็ได้ยินเสียงถ้วยเสียงชามอีก ดังซวงเสียงซวงเสียงอยู่ในครัวนั่นล่ะ
อืม
คันเฮาย่างไปเบิ่งก็กุญแจก็ล็อกอยู่
ครับ
ก็มิดเด้บาดบ่มีเสียง
อันนี้อยู่ในวัดแม่นบ่อาจารย์ที่ว่านะอ๋อช่วงอาจารย์บวชเป็นพระแม่นบ่นี่
อยู่ในวัดครับอยู่ในวัด ครับช่วงผมบวช คันมันมีคนสิตายแหน่นี่มันสิเป็นลักษณะจั่งซี้ล่ะมาก่อนโลด
อืม เออ
พอยามมื้อเช้ามาจั่งซี้ก็มีไทบ้านมาเดขัน ดอกไม้นิมนต์ไปสวดศพผู้นั้นสวดศพผู้นี้เด้ออาจารย์ว่า
โอ้แสดงว่าเมื่อคืนนี่มีเข้ามาคล้ายๆว่า
แม่น
ผู้เขาสิฮู้โตนี่เขามาเตรียมการเตรียมงานไว้แล้ว
ครับ
ประมาณนี้จังซี่บ่อาจารย์
แม่น
อืม
โอ้ไฟคือหลวย
แล้วเป็นจั่งใดอาจารย์ตั้งแต่อาจารย์ไปบวชอาจารย์
มันก็เป็นจั่งซั้นซุเที่ยวอะนะครับเพราะว่า
ปรากฏการณ์แบบนี้อืม
คันเวลาคนสิตายมันสิเป็นจั่งซั้นซุเที่ยวเลยครับ
อืม
เป็นจั่งซั้นซุเที่ยวเลย
ต้องมีอัน มาบอกเหตุจังซี่
ครับ
ประจำเลยแม่นบ่
บางเทื่อ
ครับ
กุฏิผมมันสิอยู่ติดเมรุเลย
โอ
ศาลาพักศพแล้วก็กุฏิผมเนี่ย
้ ครับ เออ
มันจะติดกันเลย
อืม
แล้วก็เมรุสิอยู่ด้านหน้ากุฏิ
ครับ
เมรุอยู่ด้านหน้ากุฏิ บางเทื่อตีหนึ่งตีสอง
อืม
เสียงมากวาดลานรอบเมรุไหม
หึ
มากวาดตาดรอบเมรุไหม เอาไม้กวาดมากวาดควากคากควากคาก
ปัดกวาดอันบริเวณลาน จังซี่บ่อาจารย์
ปัดกวาดบริเวณรอบเมรุนะครับ
อ๋อรอบเมรุอืม
ครับรอบเมรุ ตีหนึ่งตีสองเด้
ครับช่วงตีหนึ่งตีสองเลยติ
บ้านนี่เฮาก็ เอ๊ะผู้ใดคือสิ พระองค์ใดคือสิดูแท้
อ๋อ
ตีหนึ่งตีสองสิมาปัดกวาดหยังรอบเมรุนี่เอง
ครับอืม
ผมก็ มันกวาดดนตะดนก็ลุกขึ้นมาเบิ่งเนาะ
อืม
พอลุกขึ้นมาเบิ่งเปิดประตูแอบออกมาเนี่ยเพราะว่าเมรุมันอยู่หน้ากุฏิ
เออ เออ
ก็เดี๋ยวไปก็บ่มีหยังนี่ล่ะเดินง่ายๆ ก็มิดจัดเด้อบาดนี้มิดบ่มีเสียงกวาด
ครับ
เอ้า บ่แม่นหูฝาดบ่วะ เข้าไปในห้องนอนใหม่ สักพักก็ได้ยินเสียงกวาดอีกเด้อบาด
เอ้า
เสียงกวาด ไม้กวาดก้านบักพร้าวแหม
เออ
กวาดค่ะ กวาดค่ะ อ้อมเมรุจั่งซั้นล่ะ
ครับ
พระเพิ่นสิมาล้อเล่นบ่หรือจั่งใด ก็ลุกไปเบิ่งใหม่
ครับ
พอเฮาลุกไปเปิดประตูแอ๊บออกไปเนี่ยก็
เออ
มิดอีก เป็นจั่งซี้อยู่สามสี่รอบ จนมั่นใจว่า เออ สงสัยสิมีคนตาย ยามมื้อเช้ามาก็
ก็แม่นเลย
แม่นอีหลีกันดอก อ๋อ ขันดอกไม้มาขี้แด่โลด
ช่วงกลางคืนนี่ประมาณจักทุ่ม อันคันแม่น คันได้ยินเสียงคนมากวาดช่วง
ประมาณตี 1 ตี 2
โอ้ ดึกสงัดเลยตอนนี้
ครับ ตี 1 ตี 2 นี่แหละประจำเลย
โอ้ บ่อยแม่นบ่อาจารย์
บ่อยจนมันเป็นเรื่องปกติว่าคันมีเสียงหรือว่ามีเหตุการณ์จั่งซี้ก็ต้องมีคนตาย
โอ้
บ่อย บ่อยจนขนาดนั้นล่ะ เพราะว่าเฮาอยู่หั่นก็
ครับ
หลายปีจนฮู้จักเลยว่าซั่นเถาะ จนชินกับมันเลยว่าซั่นเถาะ
ครับ
นี่เหตุการณ์จั่งซี้ล่ะ
อืม
บาดนี้
ครับ
มีอยู่เที่ยวหนึ่ง สิไปออกไปบิณฑบาตยามมื้อเช้า ไปบิณฑบาตเนี่ยมันสิมีบาตรก็ต้องมีขาเนาะ
ครับ
ขามันเป็นขาหวายนะ
เออ เออ
แล้วก็ตั้งไว้อาสน์สงฆ์
ครับ
พายตะนวยไปเอาขาบาตรตั้งไว้ ในเช้าของมื้อหนึ่งผมก็เลยสิไปบิณฑบาต ก็เอาขาบาตรไปตั้ง ตั้งไว้อาสน์สงฆ์ ตั้งเสร็จปุ๊บผมก็ย่างไป พายบาตรย่างออกไป ย่างหันหลังไปประมาณจักห้าหกก้าวนี่แหละ
ครับ
ขาบาตรนั่นปลิวนำก้นผมเลย
เฮ้ย
ตกปลิวลงมานำก้น กลิ้งคุลูคุลูคุลูลงมาเลย ผมก็เลยว่า เอ้า อีหยังผู้ใดไปปัดขาบาตร แต่ว่าตอนเฮาเหลียวกลับมาน่ะ บ่มีผู้ใดอยู่หั่น เพราะว่าก็มีเฮาผู้เดียว เอ้า ตกมาจั่งซี้เนาะ ว่า ผมว่า
โอ้ย พระองค์อื่นบ่อาจารย์
บ่มีไผ เพราะว่าผมย่างขึ้นไป พระองค์อื่นไปเบิดแล้ว
โอ้
มีเฮาผู้เดียว ก็เลยคิดไปนำทางว่า เอ๊ะ เหตุการณ์นั้นนี่มันสิเป็นหยังน้อ ไปฮอดเคิ่งทาง
ครับ
เพราะว่าวัดมันเป็นวัดป่าเนาะ ย่างจากบ้านไป ออกจากบ้านไปประมาณกิโลหนึ่งนี่แหละ
จังหวัดหมู่บ้านเนาะ
แม่น
โอ้
ย่างไปฮอดเคิ่งทาง
ครับ
ก็มีมอเตอร์ไซค์พี่น้องขี่สวนมา มาก็จอดรถมอเตอร์ไซค์ได้ แล้วก็นั่งอยู่กลางทางนั่นล่ะ
เออ
พ่อใหญ่เสียแล้วเด้อ พ่อใหญ่ทองเสียแล้วเด้ออาจารย์
โอ้
เป็นพี่น้องผมนะ
เออ เออ เป็นญาติของอาจารย์เลย
ครับ เป็นญาติผม ผู้มานิมนต์ก็เป็นญาตินั่นน่ะ พ่อใหญ่ทองเสียแล้วว่าซั่น เสียเมื่อเช้านี่แหละว่าซั่น ผมก็เลยบ่แปลกใจนะ เหตุการณ์เมื่อเช้าเนี่ยก็คงสิเป็นเกี่ยวกับคนสิตาย
มาบอกข่าวลูกข่าวหลาน
เพิ่นก็สิมาก่อน มาส่งข่าวก่อน หรือจั่งใดก็บ่ทราบนะครับ พี่น้อง มันสิเป็นลักษณะจั่งซี้ประจำ
โอ้ จนเป็นเรื่องชินของอาจารย์เลย
เป็นเรื่องเคยชิน หรือเป็นเรื่อง หรือว่าคันเป็นเหตุการณ์จั่งซี้นี่ ก็อนุมานได้เลยว่าสิมีคนตาย บาดนี้เที่ยวหนึ่งก็บ่ทันดึกเด้ ประมาณ 2 หรือ 3 ทุ่มนี่ล่ะ
ครับ
อยู่กุฏิผมที่ว่าอยู่ติดเมรุนี่ล่ะ นั่งสนทนากันอยู่พระสามรูป
ครับ
นั่งคุยกันอยู่ในกุฏิผมนั่นล่ะ ปิดประตูไว้เด้ ปิดประตูไว้ เพราะกุฏิมันชั้นเดียว บ่แม่นกุฏิยกพื้น มันกุฏิชั้นเดียว
ครับ
ป้าก็ปิดประตูไว้ ผู้หนึ่งลาวก็นั่งพิงประตูอยู่
ครับ
ได้ยินเสียงย่างอยู่ด้านนอก ด้านนอกประตู ใส่เกิบแตะนี่แหละ แคบ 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 ย่างไป ย่างสิเร็วๆ จักหน่อย เป็นทรงฟ้าวๆ บาดนี้ก็ ผมก็ได้ยินนำกันเบิดนั่นล่ะ
เออ
เอาผู้ใดมานอวะ เปิดประตูออก มิด บ่มีไผครับ เอาผู้ใดนอวะ บาดก็ปิดประตูไว้ก็มานั่งโสกันต่อ
ครับ
ย่างอีกบาด แคบ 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 อยู่ด้านนอกกันล่ะ แต่พากันเปิดประตูอีก เบิ่งก็บ่มีผู้ใดนะ
โอ้
ผมก็เลยมานั่งคิด ว่าแม่นสิมีคนตายบ่เนาะ กันแนวนี้ ได้ยินนำกันเบิดเด้ ทั้งสามรูป
พระที่นั่งอยู่นำกันน่ะติครับ
แม่น ได้ยินนำกันเบิด โอ้ ควร
<laughs> นี่แหละพี่น้อง เว้ามาฟังอาจารย์แล้วเพิ่นมีเรื่องดีๆ เว้าสู่ฟัง
ครับ บาดนี้ประมาณหลังจากเหตุการณ์นั้นประมาณจัก 5 หรือ 10 นาที ก็มีรถปิกอัพมาจอดกลางคืนนี่นี่
กลางคืนเลยแม่นบ่
แม่น รถปิกอัพมาจอด โอ้ หลังจากได้ยินเสียงเกิบย่างแล้ว
ครับ
5 หรือ 10 นาทีนี่แหละ รถปิกอัพก็มาจอด จอดอยู่หน้า ไปข้างๆ กุฏิ เพราะว่าสมัยนั้นคันตายกลางคืนก็สวดกลางคืนนะ สมัยนั้นวันเถาะ บ่คือซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้เพิ่นก็สิพร้อมซะก่อน เพิ่นจั่งสิไปสวดก่อน คันเจ้าภาพพร้อมบัด สมัยนั้นคันตายเวลาใดก็สวดเวลานั้น
โอ้ เอิ้นว่าสวดอิหยังอาจารย์
สวดมาติกานี่แหละ
อ๋อ สวดมาติกา
แม่น บาดนี้ก็เขาเจ้ากับลูกชายเพิ่น
ครับ
ลงมาจากรถตึ้มเลย ก็เลยว่า โอ้ เสียงรถมาเด้เนาะ ก็เลยเปิดประตูออก อาจารย์ นิมนต์ไปสวดศพแม่ยายขนแหน่ แม่ยายขนเสียบังหัน ว่าซั่น เพิ่นเอารถมารับ
เอารถมารับเอาเลยติโอ้
เอารถมารับ
นี่ก็
คือเหตุการณ์อันย่างหน้ากุฏินั่น ผ่านไปประมาณ 5 หรือ 10 นาทีนั่นน่ะ รถก็มาจอด
โอ้ คล้ายๆ ว่ามาบอกเหตุอีกแล้ว
แม่น นี่แหละมาบอกเหตุก่อน เป็นจั่งซี้ ผมก็เลยว่า เอ๊ะ เข้ามาพิจารณาเบิ่ง เทียบหลักการในทางคำสอนพระพุทธเจ้า
ครับ
คนตายนี่มันสิเป็น คือตายแล้วเกิด ตามหลักพุทธศาสนา
ครับ
ตายปุ๊บเกิดปั๊บ แต่ว่าจักสิเกิดเป็นหยังวันเถาะ
เออ
ในเจ็ดภพภูมินี่ล่ะ
ครับ
บ่นรกก็เปรต อสุรกาย หรือสัตว์เดรัจฉาน หรือมนุษย์ หรือเป็นเทวดาอีก หรือเป็นพรหม แต่ว่าคือตายปุ๊บเกิดปั๊บวันเถาะ จักสิเกิดเป็นหยังวันเถาะ ผู้ที่มาลักษณะจังซี่ ผมว่าอาจสิอยู่ในประเภทภพภูมิเบื้องล่าง คันก็ไปเกิดเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นอย่างอื่นนี่ เทวดานี่คือสิบ่มาซั่น คิดว่านะ แต่ว่าบัดนี้ก็อีกอย่างหนึ่งก็คิดว่า จั่งใด๋นะ เพิ่นสิมานิมนต์ก่อนบ่ หรือจั่งใดก็บ่จักนะพี่น้อง มื้อนี้ผมก็หาคำตอบบ่ได้ แต่ว่าเหตุการณ์มันสิเป็นจั่งซี้ประจำ คันเวลาคนสิตายนี่สิมาจั่งซี้ประจำ
สิพ้อประจำนั่นน่ะ
แม่น ประจำเลย ยามมื้อเช้านี่ฮู้เลยว่าต้องมีคนมานิมนต์ไปสวดงานศพ ก็แม่นอีหลีเลยนะครับ รายใดรายนั้นว่าซั่นเถาะ
ครับ
บ่พลาดว่าซั่นเถาะ รายใดรายนั้นเลย อันนี้ก็เรื่องที่น่าคิด
เนาะ
ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งว่าอยู่บ้านพี่น้องมีจั่งซี้บ่ แต่ว่าสำหรับผมเจอมาเป็นแบบนี้ ตอนผมไปบวชพุ้นน่ะ มันเป็นผีป่าช้า
เป็นวัดผีป่าช้าประจำ
ประจำตำบล
ตำบล มันหลายหมู่บ้านเนาะอาจารย์
แม่น หลายหมู่บ้าน
ไปรวมกันอยู่หั่นหกหมู่บ้าน
สิมีนี่มีเป็นเสียงถ้วยดังซ่วงซ่างซ่วงซ่างแน่ กวาดลานรอบเมรุแน่ เพราะว่าสมัยต่อมามันมีเมรุเด้
เออ
แรกๆ ผมไปอยู่บ่ทันมีเมรุ ไปอยู่พรรษาที่ 3 นี่แหละจั่งเริ่มมีเมรุ 2-3 พรรษาเนี่ยจั่งเริ่มมีเมรุ
โอ้ เมรุนี่เข้ามาทีหลังเนาะ
ครับ
สมัยก่อนนี่ใช้แบบโบราณเนาะ
เผากองฟอนสิแหละ แต่ก่อน อันนี้
ครับ
ให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งซอยกันว่า สิ่งที่ผมเว้านี่
ครับ
ผมก็บ่ว่าให้เชื่อเด้ แต่ว่ามันเป็นสีอีหลี สิเทียบเอาหลักการในทางคำสอนพุทธศาสนาไปเทียบเนี่ยก็
ครับ
ก็สามารถเทียบได้ ว่าคนเวลาตายแล้วปุ๊บ วิญญาณออกจากร่างแล้วเนี่ยก็อาจจะไปสู่ภพภูมิใดภพภูมิหนึ่ง
มันก็สิมีส่วนเนาะครับ เพราะว่าจั่งซั้นมันสิปรากฏคนเห็นอันนั้นเห็นนี่บ่เนาะ
แม่น มีพวกภูตผีปีศาจ มีของจริงเลยล่ะครับ มีอีหลี
มันบ่แม่นว่าเรื่องคนเขาเจ้าที่ปลุกปั้นขึ้นมา
บ่
บางคนนี่เห็น เห็นจนเป็นเรื่องเป็นราว จนมีคนได้ คันบ่มีเรื่องนี้ผมว่าคนบ่มาปะติดปะต่อเป็นนั่นนิยอกนิยายได้เลยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น มันมีเรื่องจริงเลยล่ะ เรื่องของจริงเลย มีอีหลี
ผมก็เชื่อได้ว่าเรื่องนี้มันมีจริง
บาดนี้
ครับ
ได้จัก ไปพอคลิปหรือว่า
<laughs> ได้ 10 กว่านาทีแล้วอาจารย์
พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาไปฟังอีกคลิปหน้าครับ เพราะว่ามันหลายเรื่องหลายราวหลายก็จ่งไว้ถ้าเว้าคลิปหน้านะพี่น้อง
แม่นครับ สำหรับคลิปนี้ ผู้การพาเลาะกับอาจารย์โด่งพาเลาะ จากไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ครับ
ตัดต่อหัวคลิป โอ้ย